ถ้าเป็นว่าไปตามพุทธพจน์ก็สพพทานํ ธมมทานํ ชินาตินะ ทาน ธรรมทานชนะทานทั้งหมดเนี่ยมีอานิสงส์อะไรมาก ก็มีทานที่อานิสงส์
และการสร้างโบสถ์สร้างวิหารไม่มีอานิสงส์เหรอคะ
มี
ยังน้อยกว่าเหรอคะ
น้อยกว่า
งั้น แล้วก็แต่ว่าเขาก็ยังเข้าใจว่าการสร้างพระ นะคะ สร้างโบสถ์สร้างวิหารนี่จะมีอานิสงส์มากกว่านะคะหลวงพ่อ
มากกว่าอะไร
มากกว่าธรรมทานไหมคะ
ไม่มีอะไรลบล้างคำนี้ได้นะ
ถ้าเราสร้างโบสถ์ 2-3 ล้าน10 ล้านอะสร้างโบสถ์10 ล้านหรือว่าสร้างพระ3 ล้าน แต่ธรรมทานเราทำ 1,000 บาท น้อมใจทำทั้งหมดทั้งสร้างพระทั้งสร้างโบสถ์แล้วก็ น้อมใจในการ ทำธรรมทาน งั้นแสดงว่าธรรมทานได้มากกว่า
ถ้าทำแบบ10 ล้าน20 ล้านกับ1,000 2,000เนี่ยมันเป็นเรื่องของมันเป็นเรื่อง
ค่ะ
ไม่ได้เป็นเรื่องของสร้างพระหรือสร้างธรรมทานหรือว่าไม่ได้ทำมันเป็นเรื่องของเงินนะมันเรื่องเป็นตัวเงินเขาว่าไปตัวเงินอันไหนมากก็ว่าไปตัวมาก แต่ว่าถ้าเป็นตัวเนื้อหาตัวเนื้อเรื่องเนี่ย ที่เป็นการ ให้ธรรมทานเป็น
ค่ะ
เฉพาะเป็นเนื้อเนื้อนะ จะเป็นทานวัตถุอื่นใดทานอะไรก็ไม่เท่ากับมีผลมีอานิสงส์เท่ากับธรรมทาน แต่เนี่ยถ้ามาเอา ตัวเลขมันก็ว่าไปตามตัวเลขแล้วนะแต่ถ้าว่าตามเนื้อ สาระแล้วในธรรมทานไม่มีทานชนิดไหนชนะทานธรรมทานได้ สพพทานํ ธมมทานํ ชินาติ
ค่ะ
นี่เป็น พุทธพจน์นะ